ไม่รู้ใครเคยเป็นเหมือนผมไหมนะฮะเวลาที่มันไม่ได้ทำงานนะหรือเวลาที่มันรู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยบางทีมันจะคิดว่าตัวเองอ่อนแอจังเลย มันดูเหมือนกับเราไม่ควรทำแบบเนี้ยเวลาที่ผมว่าเราเวลาเราทำธุรกิจ เรามีความรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเนาะมันทำให้เราแบบเหมือนต้องแบกอะทุกอย่างเอาไว้ แล้วมันรู้สึกว่าการอ่อนแอมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแพ้ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง แน่นอนนะผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นวิธีคิดนะที่หลาย ๆ คนคิดกัน แต่ว่าพอผมได้ศึกษาเรื่องของจิตวิทยา ศึกษาเรื่องของ การทำงานกับภายในจิตใจของตัวเองนะผมพบว่าจริง ๆ แล้วครับการที่เราอนุญาตให้ตัวเองอ่อนแอบ้าง การที่เราอนุญาตให้ตัวเองแบบผิดหวังนะรู้สึกเหนื่อยได้พัก มันไม่ใช่เรื่องผิดเลย มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำเพราะว่ามันเหมือนกับการที่เราครับเว้นจังหวะให้เราหายใจ มันมีทฤษฎีหนึ่งนะที่ผมเคยเรียนมา เขาบอกว่าจิตใจของเราเนาะมันแสดงอาการบางอย่าง มันเป็นเหมือนสัญญาณจราจร เหมือนยังไงฮะ ถ้าเกิดว่าในนี้นะจิตใจของเราร่างกายของเราครับ มันรู้สึกแบบโอ้เปิดกว้าง มันรู้สึกแบบว่า พร้อมลุย พร้อมสนุกสนาน มันเป็นเหมือนไฟเขียวครับ ที่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เราลงมือทำเราลุยต่อเนื่องเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าในตอนนั้นครับร่างกายของเราอาจจะรู้สึกแบบเหนื่อยล้า มันรู้สึกแบบเหนื่อยท้อรู้สึกมันมีความคิดลบหรือมีอะไรพวกนี้ขึ้นมานะ เขาบอกว่ามันคือสัญญาณของไฟแดงอะมันก็คือเฮ้ยหยุดบ้างอะ เหมือนขับรถไปมันก็หยุดบ้างอะไม่ต้องแบบเหยียบคันเร่งตลอดเวลาก็ได้ แต่การที่เราแบบรู้จักหยุด รู้จักไป รู้จักพัก รู้จักเบรก นะมันทำให้เราครับอยู่ในจังหวะเนี้ยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น ไม่เร่งเครื่องเราจนล้าและพังเร็วเกินไป นะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะมันล้ากับบางเรื่องนะผมอยากชวนคุณแล้วกันนะว่าไม่ต้องคิดว่าตัวเองอ่ะอ่อนแอครับ มันคือ การที่เราเนี่ยได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะและการที่เราได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนี้แล้วเราอนุญาตให้ตัวเราเองได้พักบ้างนะมันเป็นสัญญาณของคนที่เข้มแข็งแล้วมั่นใจในตัวเองนะเชื่อมั่นในตัวเองมากพอครับว่าถ้าต่อให้เราพักต่อให้เราจริงใจกับความรู้สึกตัวเองเนี่ย เราก็ยังจะสามารถทำให้ธุรกิจของเราให้งานของเราครับมันเติบโตได้เหมือนกันนะก็เป็นกำลังใจในการเติบโตนะครับเติบโตโดยที่เรามีข้างในที่แข็งแรงเนี่ยไปด้วยกันครับผม